My Voice Zoo เกมราคา 60 บาทสวัสดีครับ ฉันเป็นเพนกวิน เอาล่ะ เอาใช้เสียงของคุณเป็นเสียงของฉัน เสียง <laughs> งะ ว้าว นี่มันเป็นสวนสัตว์ที่ดีเลยเนี่ยแต่ว่าฉันเนี่ยจะต้องทำเสียงสัตว์เองเหรอเนี่ย โอ้โหนั่นมันแปลกอ่ะ ผมว่างั้นเหมือนกันอะพี่ เอาล่ะแต่ว่านะ มันน่าจะสนุกดีนะ งะ ได้อะไรมาด้านขวา เรามีซื้อ อ๋อ เราซื้อสัตว์ เอาละ adopt เขาหน่อยไหม ซื้อไหมครับโอ้ยได้เป็ดมาตัวหนึ่ง สวัสดีครับน้องเป็ดโอ้ยน้องเป็ด เป็ดต้องมีชื่อเป็ดใช่ไหมโดนัลด์ดัก เขียนงี้ไหม <laughs> โดนัลด์ดักแควกแควกใช่ไหมมันต้องทำเสียงเป็ดใช่ไหมทุกคน เราต้องทำเสียงให้เหมือนมิกกี้เมาส์เริ่มเลยเอ้ยเดี๋ยวต้องอ้าว record แล้วเฮ้ยโทษทีเอาใหม่เอาใหม่ โอเคได้3 วิ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มาติดเมื่อกี้มาติดกับพุงแก้มไปนิดนึง นี่แหละ perfect เอาละผมชอบตัวนี้มากเลย ตัวนี้คงจะเป็นลูกรักของผมนะครับในเกมนี้ เอาละโนดัก โอ้โหทำเงินเก่งซะด้วยวีละ5 บาท <laughs> ขอบคุณมาก และตัวต่อไปคือ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> เจ้าแก่โอ้โหตาเหล่อย่างงี้น้องทะเล <laughs> น้องทะเลเอาล่ะ เสียงเขาต้องแบบกินหญ้าอยู่แล้วก็ ต้องทำอะไรสักอย่างที่ต้องกินแล้วก็แบบต้องแบบเนิ่มๆหน่อยเพราะว่าเขาดูไม่มีแรงเอาล่ะ เหมือนซอมบี้มากกว่านะเมื่อกี้ <laughs> สงสัยเบาไปหน่อย ตัวอะไรเดี๋ยวตัวเนี้ย <laughs> ดีมาก <laughs> ยายได้ด้วย นรดัก ไปอยู่ด้วยกันดิ <laughs> ทำดีมากเอ้ยมันดูดีนะเนี่ย ไปเล่นไป ตัวต่อไปที่เราจะเปิดโอ้โซนิกอะ <laughs> ทำไมผมชี้ออกมาแบบนี้เอาละเจ้าโซนิกเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เจ้าแกะเอาตัวที่คือแพะอ่ะอันนี้คือแกะใช่ไหม โอ้โหแกะนี่มัน ไหนๆทำท่ายังไงเวลาตะโกนเวลาร้อง ไม่มีบอกด้วย งั้นเราจะตั้งชื่อเขาก่อนก็คือต้องเป็นเมสซี่ <laughs> เมสซี่แน่นอน GOAT แปลว่าเมสซี่เมสซี่คือเทพเก่งเก่งเทพแต่ว่าคริสเตียโนโรนัลโด ก็น่าจะแล้วแต่คนนะครับว่าใครจะชอบใครมากกว่าแต่ว่าเรา กลางๆแล้วกันนะครับเมสซี่โรนัลโดได้หมด เพราะฉะนั้นเสียงเมสซี่เนี่ยเขาต้องเป็นเสียงนักฟุตบอลระดับโลกนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นคนนี้เลยนะฮะเมสซี่ต้องเสียงแบบนี้ สู้ เอาละนี่แหละ นั่นมันเสียงโรนลโดนี่หว่าเอาละแต่ว่าก็ช่างมันนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันถูกต้องไหม สู้ สู้ ทุกคนใครใส่หูฟังบ้าง ถ้าใครใส่หูฟังนะมันจะออกซ้ายทีขวาที เอาใหม่เอาใหม่ ชอบอ่ะ เอาละตัวต่อไปเฮ้ยน้องแมวอ่ะตัวอะไรเนี่ย150 บาทเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆเงยเจ้าหมาป่าหมาป่าบอกว่า Dad look in อ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> โถ่ต้อง Foxy ใช่ไหม Foxy Foxy ก็คือ Fox มาจากหมาป่านะครับส่วนซี่ก็คือนี่แหละตัวนี้แหละ Foxy เอาละเสียงตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเสียง jump scare นะทุกคนนะเอาละ jump scare ลองดูสิขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย <laughs> ใช่เลย Foxy ตกใจ <laughs> เอาไป อ๋อต้องแบบหุยยาหุยยา หุยยาเสียงเหมือนคนร้อง <laughs> เสียงเหมือนคนขอความช่วยเหลือมากกว่าหุยยา หุยยาหุยยา สู้ หุยยา หุยยาส่วนตัวต่อไปคือเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเขาบอกว่า freezing นะครับ cool out here นะฮะ so why the truck ก็คือน่าจะเป็นแพนกวินใช่ไหมใช่เลย <laughs> แพนกวินจริงด้วยตัวนี้ส่วนแพนกวินเขาบอกว่าต้องอยู่หน้าหนาวนะครับเราจะชื่อว่าไอ อะไรดีเขาต้องอยู่ความเย็นอ่ะทุกคนมันต้อง cool ๆหน่อยนะครับชื่อต้องแบบ ชื่อเท่ๆนะฮะจัสติน <laughs> จัสติน เอาละเสียงเขาจะเท่ๆหน่อยนะฮะตัวนี้เป็นจัสตินนะฮะ
สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อทำไรครับ สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อทำไรครับ สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อทำไรครับ
วันนี้ดิ
สุดหล่อทำไรครับ สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อทำไรครับ
สู้ นี่แหละสวนสัตว์ของเรานี่สุดยอดเลยผมชอบมากเอาละตัวต่อไปที่เราจะเอามานะครับตัวนี้คือเขาบอกว่า hug นะครับ hug track นะครับ it is just napping away น่าจะเป็น เขาเรียกว่า แมวน้ำหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ฟันยาวเชียวไม่ใช่แมวน้ำเหรอเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเงยเจ้าแมวน้ำที่อยู่ในน้ำแข็งนี่ฟันยาวแบบนี้ต้องแบบบอกต้องชื่อนี้เลยลองทีชนี่ครับเพราะว่าเขาฟันยาว เอาล่ะลองชีสไปเลยแล้วกันไส้กรอกเลย <laughs> แล้วผมเขียนถูกไม่แน่น่าจะผิดด้วย เสียงเขาอะเจ้าตัวนี้มันอยู่ในน้ำแข็งนี่ใช่ไหมเขาต้องมีเสียงที่ต้องคูลเหมือนกันผมต้องพูดงี้ต้องที่เหมือนกันนะครับคนนี้ ลองชีตเนาะโอเคมา เฮ้ย เวลาเขาพูดเขายืดด้วยต้องแบบมัว <laughs> เหมือนรถผ่านหน้าบ้านนั่นเนี่ย <laughs> เอามานี่สิ เอ๊ะ สู้ ยา ยา สู้ เอาละตอนนี้เงินเรานะครับเริ่มผลิตกันรัวๆทุกคนเห็นไหมโอ้โหเงินเพิ่มแบบ ไม่จำกัดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำเงินเก่งมากสัตว์เลี้ยงเราถือว่าเก่งมากนะครับขอบคุณมากสัตว์เลี้ยงที่คอยให้เงินเรารัวๆเฮ้ยมี Windy Hill ด้วยครับนี่คืออะไรอ่ะมันสามารถไปเมืองถัดไปได้ใช่ สู้ ยา โอเค <laughs> ไปด้วยแต่ว่ามันมีเมืองอื่นด้วยนี่ใช่ไหม ใช่ครับเอ้ยนี่มันซาฟารีครับ <laughs> เจ้าสิงโตจะอยู่ตรงนี้แน่นอนผมว่าเฮ้ย Echo Cave ก็คือถ้ำ Echo ว้าวโอเคตรงนี้น่าสนใจแต่ก็ต้องรอปลดล็อกเรื่อยๆใช่ไหมโอเคตัวต่อไป500 บาท <laughs> ตกใจ <laughs> พี่จะเสียงดังทำไมล่ะเฮ้ยก็น่าจะเป็นหมีหรือเปล่าใช่ไหมผมคิดว่านะ13 บาทต่อ7 วิโอ้ทำเงินถือว่าโอเคนะทุกคนนะไม่ได้แย่นะครับตัวนี้เฮ้ยนี่ไงหมีขาว <laughs> น่ารักจังตัวนี้ผมว่าแล้วว่าเขาต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับโอ้โหดูแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ งั้นต้องชื่อ Lazy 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 Boy <laughs> Lazy Boy
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
<laughs> ไม่พังไงเนี่ย <laughs> ชอบไปเอาเขามาก่อน ว่าเสียงอะไรเมื่อกี้ สู้ เลิกสู้ที่เขาจะอยู่นิ่งเงียบๆใช่ไหม ฟังเสียงหน่อย
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
<laughs> ไม่แตกเลย เอาละตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้น่าจะเป็นกวาง
สวัสดีครับ
เฮ้ยเลิกเสียงดังเป็นกวางน้ำแข็งแน่นอนผมว่า ใช่ไหม ไง <laughs> ตาเลกแล้วภาษาไทยได้ไหมได้นี่ใช่ไหม <laughs> ต้องเป็นเลท่อแล้วกันตัวคนนี้นี่แหละชื่อนี้แหละได้เลย เลท่อนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าใครที่อยู่ในไบโอมน้ำแข็งเนี่ยเขาจะเป็นคนคูลๆนะครับเพราะว่าคูลจะจัดนะครับหนาวนั่นเอง <laughs> คูลที่แปลว่าหนาวไม่ได้เท่เพราะฉะนั้นตัวที่เท่ขนาดนี้เขาต้องมีเสียงที่แบบหล่อๆหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ กินข้าวยัง ผมว่าเสียงแบบนี้แหละโอเคเลยนะฮะสวัสดีครับ กินข้าวยัง <laughs> ก่อนชวนคนอื่นกินข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไปกินน้ำสองคนเลย <laughs> อีกคนนึงก็เสียงเป็นไรอีกคนนึงก็คอแหบเอามารวมกันดิ
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
เอาละไบโอมแห่งความเท่นะครับหมดหรือยังเฮ้ยนกนางนวลนี่มันเจ้านกที่ปากหลายสีใช่ไหมสีสวยมากนะครับนกตัวนี้เขาชื่ออะไรเฮ้ยนกแก้วต้องเป็นแบบว่าพูดเป็นคนนะครับคนนี้พูดได้ปกติเลยนะครับแต่ว่านกแก้วเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการจำนะฮะว่าเอ้ยแต่ละคนเนี่ยเขาพูดอะไรมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องได้ยินเสียงนี้ในออนไลน์นะครับเพราะว่า ออนไลน์เนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับส่วนเขาเนี่ยผมให้ชื่อว่าน้องก๊อปปี้ละกันนะครับเพราะว่าน้องชอบทำเสียงเหมือนทุกคนนะครับก๊อปนี่อะไร <laughs> ก๊อปปี้เพราะฉะนั้นเสียงนี้นี่แหละทุกคนต้องได้ยินนะครับเพราะมันต้องผ่านหูมาอย่างแน่นอนนะครับพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่แหละตอนนี้แหละ เสียงอะไรเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว ไปอยู่ในน้ำไปพี่จ๋าไม่ไหวแล้วอ่ะ เอามานี่ ลองเอามารวมกันสิ
จ๋า
ไม่ไหวแล้ว สู้ พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว พักใจดีกว่า
กินข้าวยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
ส่วนตัวต่อไปรู้สึกว่าอยู่ในประเภทเดียวกับ เป็ดหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ตัวอะไรเนี่ยรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่อมปลานะครับเรียกได้ว่าอมปลาอยู่ในปากเขาแล้วก็ปากเขาจะยืดๆหน่อยใช่ไหมตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวนั้นนะครับเขาจะเล็งปลาทะเลนะครับที่จะออกมาแบบสูดอากาศออกซิเจนนะครับข้างบนทะเลนะฮะแล้วก็จะลงไปต่อแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาจะเล็งนะครับแล้วก็ง่ำไปนะครับหนึ่งคำเต็มๆนะฮะนี่คือตัวของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> พูดตั้งนานความหมายฟลามิงโก้เอาละฟลามิงโก้ต้องเป็น แบ็คพิง <laughs> พิงแพนเตอร์แบ็คพิงเขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหมต้องอันนี้เลยนะฮะชิงชิงกันชิงชิงกันชิงก้อย ชิงชิงกันชิงชิงกันชิงก้อย
สวัสดีครับ
เสียงใครเมื่อกี้ <laughs> เสียงใครเมื่อกี้เฮ้ยผมจะไปดูผลงาน ชิงชิงกันชิงชิงกันชิงก้อยตัวต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นวัวหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ครับตัวอะไรนกฮูกอะ <laughs> นกฮูกไนท์บอยแล้วกัน ไนท์บอยนะครับผู้ชายกลางคืน I am Batman perfect I am เสียงอะไรเมื่อกี้
I am Batman. I am Batman.
ไวร้ายตัวไหนจะกลัวเราเนี่ย
I am Batman.
จ๋าไม่ไหวแล้ว
I am Batman.
จ๋าไม่ไหวแล้ว
I am Batman.
ผมชอบเกมนี้จริงๆเลย เอาละตังเราก็เพิ่มมาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกคน งั้นตอนนี้เนี่ยได้เวลานะครับปลดล็อกตัวต่อไป 1,500 บาท ถือว่าเริ่มใช้เงินเยอะนะฮะ อ่ะน่าจะรู้สึกว่าแถวนี้ก็น่าจะแพงขึ้นเห็นไหมโอ้โอ้โอ้20,000โอ้โห อันนี้เรียกได้ว่าเงินหมดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเปิดตัวที่ไม่ต้องแพงขนาดนั้นก่อน อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ นี่คือใครเนี่ยเขาเป็นใครเนี่ย เปิดสิ ไง โอ้โห นกเหยี่ยวใช่ไหม angel เสียงเหยี่ยวๆหน่อยนะครับ เสียงแบบปี๊ดๆหน่อยนะฮะผมรู้สึกว่าเคยได้ยิน sound เขาอยู่นะครับ เสียงอะไรวิ่งวิ่งเหยี่ยวมองที่มาจากเหลียวมอง ต้องแบบเสียงเหมือนเด็กนะครับ ผมว่าได้แหละตัวนี้ มันยังไม่โดนใจนะเนี่ยต้องเสียงอื่นดีกว่า โอ้โห ทำยังไงเนี่ยเสียงนี้ <laughs> perfect เดี๋ยวฟังหน่อยดิ เฮ้ยเงียบก่อนดิ
I am Batman.
จ๋าไม่ไหวแล้ว
I am Batman.
ปลดล็อกมา4แถวแล้ว อ่ะ ตัวต่อไปคือ Lion King แน่นอน เอาละ King of Sahara เขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าถิ่นนะทุกคนนะ เราต้องทำเสียงเขาแบบยิ่งใหญ่นะฮะ ปกครองซาฮารา นี่แหละเพราะว่าเสียงนี้แหละไม่ต้องฟัง ก็รู้แล้วว่าดี อะไรผ่านหูไปเมื่อกี้ฮะ ใครจะกลัวพี่เนี่ย โอเคก็ได้ก็ได้อะเอามารวมกัน
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าพรุ่งนี้ผมซื้อหูฟังใหม่ก็น่าจะรู้กันนะครับ เกมนี้นี่แหละโอ้ถือว่าเราก็มาไวนะครับทุกคน เยี่ยมยอดเลยนะครับดูมาได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังเหลือเยอะเลยนะครับ <laughs> นะครับก็ต้องเก็บเงินเรื่อยๆนะครับอ่ะเรามาเอามาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับรวยที่สุดในเกมนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปคือ Rat นะครับ <laughs> Rhino ซึ่ง Rhino เนี่ยเขาต้องแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะฮะแล้วก็มีงวงของเขานะครับในการป้องกันตัวเองจากนักล่าต่างๆนะฮะแล้วก็บางทีเขาก็อาจจะล่าคนอื่นเพื่อที่ตัวเองจะมีชีวิตรอดนะครับ แล้วก็กินพืชกินไปหมด ผมไม่รู้เขากินอะไรเหมือนกันเอาเป็นว่าเขาชื่อแม่I want to live alone อ้าว <laughs> ฉันอยากอยู่คนเดียว งั้น introvert man ผมว่า internet อินเทอร์เน็ตอันนี้แหละนี่ครับใช่เลยเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนแบบต่างพวกหน่อยเพราะว่าคนปกติเนี่ยเขาจะมีเขานะครับ มีเขาแบบข้างบนหัวแต่ว่านี่คือแปลกประหลาดมากนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเขาเนี่ยก็จะออกเป็นแบบว่าต่างชาตินะครับมันจะอมไข่ไปได้ไงวะ
เอาทุกคนอันนี้งูนี่มันจะอมคายได้ยังไงวะ
มันจะอมไข่ไปได้ไงวะ โอเค อันนี้แหละมันจะอมไข่ไปได้ไง มันจะอมไข่ไปได้ผมว่าผมไปสงบสติอารมณ์ตรงน้ำแข็งหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
สวัสดีครับ กินข้าวยัง
โอ้เอาล่ะในที่สุดนะครับ วันนี้เราก็เติมถ้วย เต็มหน้าแรกแล้วนะครับไง elephant อันนี้เจ้าช้างผมว่าเจ้าช้างเนี่ยต้องเสียงแบบนี้ แน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเจ้าช้างเนี่ยเขาจะแบบแป้นๆหน่อยนะครับก็อาจจะเสียงแบบเป็นโทนแหลมนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นช้างเขาต้องตั้งชื่อก่อนที่จะมีเสียงนะครับชื่อเขาคือการกล้วย <laughs> การกล้วย การกล้วยเขียนไง <laughs> ชื่อกล้วยเลยดีกว่า <laughs> กล้วยนี่แหละเอาล่ะเสียงช้างเสียงแป๊ดๆใช่ไหม ช้างผมมีปัญหาแน่นอนรู้สึกว่าตอนที่เราอัดเสียงไม่ใช่อย่างนี้ น่าจะฟังผิด เสียงช้าง เอาละเรามาดูกันนะครับว่าผลงานวันนี้เนี่ยเราเนี่ยเลี้ยงสัตว์เยอะขึ้นมากนะครับเต็มสวนเลยแต่ว่ายังเหลือเยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาดูผลงานกันหน่อยนะครับว่าเราเนี่ยรับสัตว์ตัวอะไรมาบ้างนะครับไปดูกัน
ไข่ไม่ได้ไงวะ
จะอมไข่ไปได้ไงวะ โอ้ก็เป็นสวนที่ดีนะครับผมคิดว่าเนี่ยผมน่าจะรับเพิ่มนะครับในอนาคตแล้วก็ตัวระดับที่เทียบสุดเนี่ยโอ้โหไกลมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแพงมากนะครับเดี๋ยวไว้รับตัวมาเพิ่มนะครับในคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ